สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ ที่ 7 เมษายนนะครับ พุทธศักราช 2567 หรือปีคริสตศักราช 2024 วันสำคัญของเหล่าบรรดามวลมนุษยชาติกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นแดงเดือดสุดท้ายนะครับ ที่เจอร์เก้นคล็อปนะครับจะคุมทีมลิเวอร์พูลเจอกับอีริกเทนฮากนะครับ แดงเดือดสุดท้ายที่มีความหมายกับทั้งสองทีมนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันนะฮะแดงเดือดค่อยไว้สุดท้ายเลย แต่ว่าหนูขออนุญาตพูดหลังเกมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาพูดก่อนเกมสุดท้ายเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็จะพยายามมาให้ได้ทุกวันนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าหนูเนี่ยไม่รู้หรอกว่าใครจะแพ้ใครจะชนะนะครับ หนูก็เดาไปนะฮะบางทีมันตรงบ้างก็โอเค บางทีไม่ตรงบ้างก็อย่ามาว่ากันแบบมั่วคือถ้าคุณบอกว่าคุณมั่ว คุณรู้ก็บอกมา คุณก็ไม่รู้เหมือนกัน คุณก็ไม่ได้ทาย คุณก็ไม่ได้ถูกไหม แล้วพอหนูทายผิดบอกก็อย่ามั่ว มั่วคืออะไร ไม่ได้มั่ว ก็ผมคิดยังไง หนูคิดยังไง หนูก็พูดอย่างนั้นไป มันไม่ถูกก็คือไม่ถูก ถูกไหม คือเวลาใช้คำพูดในโลกโซเชียลหรือว่าอะไรเนี่ย หนูว่าเราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ปัญญาชนผู้ที่เจริญแล้ว ผู้ที่มีสมองหรือว่าผู้ที่มีการศึกษา หรือว่าผู้ที่เขาเรียนรู้มาพอสมควรเนี่ยเขาจะไม่มาด่าคนอื่น เขาไม่มาบูลลี่คนอื่นนะครับ คือผู้ที่เจริญแล้วเท่านั้นที่เขาจะคุยกันแบบรู้เรื่องเอ้ยโก๊ะตี๋ทายผิดนะเนี่ย อะไรก็ว่าไป อย่าบอกว่ามั่ว เพราะหนูก็พูดไปตามที่เราคิด ตามที่เรากะ ตามที่เราแบบเฮ้ยเราเชียร์ถูกไหมไม่มีใครรู้หรอกก็ถ้ารู้คุณรู้คุณก็บอกมาสิอย่าไปใช้คำว่ามั่วนะครับเกม5เกมนะครับ หนูจะขอพูดแค่คู่หัวนะครับ คู่หัวค่ำกับคู่ดึกสุดนะครับ เมื่อคืนนี้เมื่อวันเสาร์ ต้องบอกก่อนว่าเป็นเกมที่ทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับและก็อาร์เซนอลทำผลงานได้ดีมาก นะครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะฮะเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้ง3ทีมทั้งแมนซิอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลนะฮะเป็นเจ้าบ้าน แล้วก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะครับหลายคนคิดว่าเอ้ยมันน่าจะมีสักทีมหนึ่งที่หยุดหรือชะงักแต่ก็ไม่เลย นะฮะ3ทีม เดินหน้าเก็บ3แต้มกันได้แบบทุกทีม มาถึงสุดสัปดาห์นะครับคู่หัวค่ำคริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ต้องกราบขอโทษเมื่อวานหนูยังคิดว่าปู่ลอยโดนปลดไปแล้วนะครับมีโค้ชคนใหม่แล้วต้องกราบขอโทษหนูก็ผิดเมื่อวานนี้นะฮะ เมื่อวานก็เป็นคริสตัลพาเลซนะฮะเปิดหัวได้ดีเลยนะ อย่างที่หนูบอกว่าคริสตัลพาเลซก็ยังเป็นแบบ แต่ต้องบอกก่อนว่าเกมรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย เมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยน พอสมควรจากเกมก่อนหน้านี้นะครับทั้งเออร์ลิงเบลฮาลันนะครับทั้ง เควินเดบรอยนะครับได้ประตูมาจากเควินเดบรอยนะครับลูกยิงลูกแรกตีเสมอสวยมาก ความผิดพลาดของแมนซิตี้นะครับจากการขึ้นเกมลูกแรกก็ทำให้คริสตัลพาเลซเนี่ย ได้สวนกลับ นะครับแล้วก็ได้ประตูไปด้วยความเฉียบคมนะฮะชนวิ่งชนเสาเข้าไป แป๊บเดียวไม่นานนักนะครับเควินเดบรอยก็ยิงจากมุมทางฝั่งซ้ายมือถ้าเราดูนะทางฝั่งซ้ายมือเรา เสียบเสาสามเหลี่ยมนะฮะตีเสมอหลังจากนั้นก็ ค่อยๆบด ค่อยๆบดค่อยๆบี้นะครับ ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับ บางคนที่เคยเฉิดฉายเมื่อ 4-1 ก่อนหน้านี้นะครับกับแอสตันวิลล่านี่ก็ไม่ได้ลง ฟิลโฟเดนพัก นะครับไม่ได้ลงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีแมตช์ที่ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเรอัลมาดริดเมื่อ เนี่ยที่ถึงเนี่ยกลางสัปดาห์ เป๊ป กัวร์ดิโอล่าก็พักหลายตัวพอสมควรนะครับก็พัก หลายตำแหน่งนะฮะหลายตำแหน่งสุดท้ายแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ ใช้ ชั่วโมงบินที่ดีกว่านะครับค่อยๆนวด บีบเค้นนะครับจนคริสตัลพาเลซก็ สุดท้ายเอาไม่รอดแต่ตอนแรกเนี่ย หนูคิดว่าเฮ้ยมึงจะเอาที่หนึ่งวันนี้เลยเหรอวะ <laughs> เขาประตูได้เสียเนี่ยตามลิเวอร์พูลอยู่ตอนแรก2แต้มได้2แต้มว่ะ2ลูกนะครับหลังจากนั้นเขายิงไปเป็น 4-1 ถ้าเขายิงลูกหนึ่ง 5-1 ประตูได้นะฮะ ประตูได้เสียเนี่ยจะเท่ากับลิเวอร์พูลและจะขึ้นมาเป็นจ่าฝูง มาหัวตารางเลย สุดท้ายก็มาโดนคริสตัลพาเลซนะครับตีมา 2-4 นะครับ สุดท้ายก็ ลดช่องว่างนะฮะประตูได้เสียมาอีกพอสมควรนะครับ ก็ ขึ้นมาเป็นรองจากฝูงก่อนนะฮะหลังจากนั้นนะฮะคู่ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ อาร์เซนอลนะครับไอ้ปืนโตนะพลพรรคไอ้ปืนโตบุกไปเยือน ไบรตันซึ่งหลายๆคนคิดว่าถ้าไบรตันนะฮะ น่าจะทำแสบกับอาร์เซนอลได้แต่สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกว่าด้วยเกมรุกนะฮะด้วยเกมรับณฤดูกาลนี้ต้องบอกก่อนว่าอาร์เซนอลมาดีเหลือเกิน มาดีมากๆดีเกินคาด นะครับ คือ ทุกๆอย่างมันค่อนข้างลงตัวหลังจากที่อาร์เซนอลได้ดีแคนไลท์มานะครับเมื่อวานนี้นะฮะ เราจบคู่แมนซีไปก่อนเนาะแมนซีก็ชนะ นะครับบุกไปชนะคริสตัลพาเลซ 4-2 นะครับขึ้นมา อยู่อันดับ2ณตอนนั้นนะ ตาราง real time นะครับ ก็มาถึงคู่ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ อาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ต้องบอกก่อนว่า ได้เซนเตอร์คู่ที่แบบเล่นคู่หูกันโดยตลอดคือซาลิบานะครับกับ กาเบรียลมากันเยสนะครับเล่นคู่กันแล้วแบบ เมื่อคืนนี้หนูได้เห็นอะไรบางอย่างที่แบบว่าเฮ้ย passion แม่งมาเต็มว่ะ ขณะที่อาร์เซนอล นะครับ ลูกแรกนะครับกาเบรียลเจซุสนะครับ ก็สอนบอลนะครับแบ็คขวาของไบรตันตัวเล็กๆผิวสีครับ สอนบอลเลยว่าในจังหวะการสกัด นะครับคุณจะมาแบบทะเลอะทะล่าสกัดเงี้ยก็จุดโทษอันลูกนั้นจุดโทษ 100% บางคนจะมองว่าเฮ้ยโดนบอลบางๆก่อนแต่สุดท้ายแล้วอ่ะโดนขาโดนส้นตีนประมาณ 80-90% โดนบอลเบามาก อ่ะ กาเบรียลเจซุสล้มลงไปผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษนะครับ ยิงโดยบูกาโยซาก้านะครับหลังจากที่บูกาโยซาก้าเนี่ยเคยพลาด ฟุตบอลโลกไม่ใช่สิเคยพลาดกับทีมชาติอังกฤษในการยิงจุดโทษ นะครับ หลังจากนั้นกลับมาในสโมสรอาร์เซนอลไม่เคยพลาดอีกเลย และเมื่อคืนก็เช่นกันไม่พลาดเหมือนเดิมนะครับบูกาโยซาก้าก็ เดินหน้านะทำสถิติให้กับตัวเอง นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเมื่อคืนนี้ อาร์เซนอลไม่ได้ คืนแรกๆดูเหมือนเปิดมาเนี่ย10 นาที15 นาที ไบรตันเหมือนจะทำความกดดันสร้างเกมให้กับอาร์เซนอลได้ไม่ง่ายนักหมายความว่าอาร์เซนอลบุกขึ้นมาไม่ง่ายนัก ก็จะมีตะกุกตะกักติดติดขัดมีลุ้นด้วยไบรตันมีลุ้นด้วย แต่ด้วยความที่ ต้องบอกก่อนว่าผู้เล่นศักยภาพมันต่างกัน แผนการวางหมากหรือวางเกมมาของเดซบี้เนี่ย ก็ดีนะ ดีแต่ว่า ลูกทีมทำได้ไม่เต็มที่ทำได้ไม่เต็มศักยภาพเหมือนกับ มิเกลอาร์เตต้าที่วางให้กับลูกทีมของตัวเอง และลูกทีมของตัวเองทำได้เต็มที่นะครับ เมื่อวานก็จะมีซินจิงโก้นะครับเป็นแบ็กซ้ายลงมาแทน อะไรสักอย่างจำไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายก็โดนเปลี่ยนตัวออกนะครับ หลังจากที่อาร์เซนอลได้ขึ้นนำ 1-0 นะครับ ดูเหมือนไบรตันก็จะสู้มีเหมือนมีหือมีอือ แต่ก็มาเรื่อยๆนะฮะ มา ไอ้ลูก 2-0 เนี่ย งงนะหนูยังงงเลยคือ มันเริ่มมาจากบุกโยซาก้าเหมือนโดนเข้าสกัดในกรอบเขตโทษของไบรตัน และบุกโยซาก้าก็ล้มลงไปแล้วไม่เล่นต่อนะครับทีนี้มันมีความชะงักของผู้เล่นไบรตัน ผู้เล่นไบรตันก็ชะงักเอาตกลงยังไงฟาวไม่ฟาวอ่ะแต่ก็อาร์เซนอลคือเขาไม่สนใจต่อให้บุกโยซาก้านอนอยู่เขาก็เล่นต่อไป นะครับเล่นต่อไปจนลากไปถึงอ่ะนะฮะ ลากไปถึงสุดเส้น แล้วตบเข้ามาให้กับคายฮาแวร์ด นะครับ รู้สึกว่าเบนไวท์มั้ย นะ เดี๋ยวพูดไม่ถูกแล้วจะเอามวย แต่คายฮาแวร์ดเป็นคน tap in เข้าไป คือลูกเนี้ยพอมาดูภาพช้าเนี่ยไบรตันแบบ ไบรตันเป็นเกมรับที่แบบ จริงๆ 3-4 คนทำอะไรกันอยู่เหมือนสมาธิมันหลุด เหมือนสมาธิหลุดว่าเฮ้ยตกลงบุกโยซาก้าเนี่ยกูจะโดนฟาวไหมหรือว่าทำไมมึงไม่หยุดล่ะอาร์เซนอลมึงไม่หยุด เพื่อนมึงเจ็บอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้ว ตัดไปตัดหลังจากคายฮาแวร์ดยิงปั๊บ10 วินาทีบุกโยซาก้าไม่มาเฮ้เฮ้กับคายฮาแวร์ด คือเหมือนไม่กันหรอก หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เมื่อกี้มึงล้มเนี่ยตอนจับข้อเท้าเนี่ยเหมือนมึงจะตายเลยนะ ตัดไปอีกไม่เกิน10 วิมาดีใจกับคายฮาแวร์ด อ่ะ มึงเจ็บเป็นแท็กติกใช่ไหม หนูก็รู้สึกที่มึงเจ็บมึงล้มลงไปเนี่ยแท็กติกหรอหรือยังไง นะฮะก็เป็น2-0แต่พอมันเป็น 3-0 แล้วก็น่าจะจบแหละนะครับประตูได้เสียก็ แต่สิ่งที่หนูเห็นเนี่ยก็คือ พอหลังจาก 3-0 แล้ว มันมีจังหวะที่ ไบรตันเนี่ย ขึ้นมายิงจะๆเลย หน้ากรอบเขตโทษ กราเบรียลมากันเยสนะครับ สกัดได้ แล้วบอลฉลับออกคือ เราได้เห็น passion บางอย่างของเซนเตอร์แบ็กของอาร์เซนอลชุดเนี้ย คือเขาสกัดเขาเล่นเกมรับเนี่ยพอเขาสกัดพวกเขา คือสกัดได้คือมันไม่ยอมเสียแม้แต่ลูกนึงเลยอ่ะเพราะฉะนั้น เนี่ยถึงบอกว่าไม่ว่าเขานำมากแค่ไหนมันก็คือยังคง character ของความมีสมาธิในเกมรับเพื่อ มันบ่งบอกให้เราได้เห็นเลยว่า ไม่แปลกใจที่ว่าฤดูกาลนี้ทำไมอาร์เซนอลถึงเสียประตูน้อยที่สุดในลีก เกมรับดีที่สุดในลีก ผู้รักษาประตู clean sheet มากที่สุดในลีก ไม่แปลกใจเพราะว่า เราเห็นความทุ่มเท คือความที่ไม่ปล่อยเลยอ่ะ แม้แต่นำ 3-0 โอกาสที่มึงจะยิงกู 3-1 เนี่ยไม่แพ้หรอกแต่กูไม่ให้ อันนี้คือเราเห็นจากกองหลังของอาร์เซนอลต้องยอมรับต้องยอมรับว่าเยี่ยมจริงๆมันคือการมีสมาธิอยู่ตลอดเวลา มีการมี passion ตลอดเวลามันคือการ มีสมาธิในการป้องกันเกมตราบใดที่เรายังนำ 3-0 แล้วเราถึงบอกว่า อาร์เซนอลได้ประตูได้เนี่ยเป็นกอบเป็นกำ และไม่เสียเลยเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุด เป็นทีมที่เกมรับดีที่สุดณตอนนี้ในลีกอังกฤษ เสียน้อยที่สุด clean sheet มากที่สุดยิงเยอะที่สุด นี่มันเป็นเหมือนแบบถ้าถามหนูนะ มันเป็นแต้มบวกไปครึ่งหนึ่งอะ ครึ่งหนึ่งอะ ตอนเนี้ย โอเคมันยังสูสีกับลิเวอร์พูลก็จริง แต่ตราบใดก็แล้วแต่ถ้าสมมติว่าลิเวอร์พูลสะดุด นะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่ต้องสนใจใคร คุณแค่ชนะทุกนัดอีก8นัดที่เหลือนั่นถ้าว่าคุณเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้าใจ แต่ถ้าคุณสะดุดนัดไหนแม้แต่นัดเดียวเนี่ยไอ้แต้มบวกครึ่งแต้มเนี่ย การที่เสียประตูน้อย การที่ยิงประตูได้เยอะเนี่ย มันจะกลับมามีผลทันที นี่ความรู้สึกหนูนะเพราะฉะนั้น อันนี้ต้องยอมรับว่าฤดูกาลนี้อาร์เตต้ามาดี ดีจัดดีมาก ทั้งกองหน้ากองกลางกองหลังและตอนนี้ตัวผู้เล่นมันเริ่มกลับมาแล้ว ก่อนหน้านี้ ใครจะคิดว่าผู้เล่นอย่างไคฮาแวร์ตเมื่อ5 เดือนที่แล้วยังมีแฟนอาร์เซนอลด่าเลยซื้อมาทำไม ซื้อมาทำเหี้ยอะไรหลายคนแฟนอาร์เซนอลพูดนะ โอ้ไม่น่าซื้อมาเลยไคฮาแวร์ตและตอนนี้ เขาพิสูจน์ให้แฟนอาร์เซนอลได้เห็นหนูว่าทุกวันนี้ ไม่มีแฟนอาร์เซนอลคนไหนที่ปฏิเสธไคฮาแวร์ต เขาเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจเด็กไอ้ปืนโตกันทุกคน ด้วยการ แอสซิสต์กี่นัดติด นะฮะมีผลต่อประตูได้เสียไม่แอสซิสต์ก็ยิง เป็นตัวเล่น false nine ที่แบบ ตอนแรกเอาลงทำไมช้าก็ช้าอึดอัดยังจำได้เลยนะเจอกับพี่ป๋องหรือเจอกับ แฟนปืนเนี่ย ไคฮาแวร์ตไม่น่าซื้อมาเลย อะไรเงี้ย ก่อนนั้นเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ 6-7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่คนด่าไคฮาแวร์ตแต่ตอนเนี้ย เขาพิสูจน์ให้เด็ก อาร์เซนอลหรือเด็กไอ้ปืนโตเนี่ยรู้ทุกคนและที่สำคัญเขาซื้อใจ เด็กปืนทุกคนตอนนี้หนูเชื่อว่าไม่มีเด็กปืนคนไหนไม่รักไคฮาแวร์ต นะฮะก็ได้ผลการแข่งขันที่ดีนะครับก็ แมนซิตี้ไปเยือนคริสตัลพาเลซนะฮะ3แต้ม ยิงประตูได้บวก2อาร์เซนอลไปเยือนไบรตันนะครับ ชนะ 0-3 ประตูได้บวก3อ่ะมาถึงวันนี้ครับแดงเดือดที่ทุกคนรอคอยแห่รอคอย <laughs> หนูเชื่อว่าทั้งเด็กลิเวอร์พูลและเด็กผีแดงนะครับรอคอยศึกนี้กันเยอะแยะมากมาย อันดับแรกเลยนะฮะผลงานก่อนหน้านี้นะครับลิเวอร์พูลก็ ชนะนะฮะไบรตัน นะฮะ ชนะ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับแบบไม่ค่อยโสภาสถาพรสักเท่าไหร่ หนูเชื่อว่าแมตช์ล่าสุดเนี่ยการชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 3-1 ก็จริงโอเคนะฮะ เด็กหงบางคนก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ขอแค่3แต้มเข้าใจครับ แต่พอมาถึงตอนนี้นะฮะแมนยู2นัดที่ผ่านมานะครับ กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับโดนตีเสมอท้ายเกม กับเชลซีนะครับ นำมา3-2นะครับทดเวลาบาดเจ็บ8นาทีนำมา7นาทีอีกนาทีกว่าๆก็น่าจะกุมชัยชนะได้แต่ พลพรรคปีศาจแดงก็พลาด ตีเสมอก็ว่าแย่แล้ว อันนี้เด็กผีหนูว่ายังมีอาการซึมเศร้าเหงาแห้งกันอยู่ แพ้ 4-3 แพ้แม่งซะเลยนะฮะแพ้ดื้อๆกูอยากแพ้ ก็แพ้ 4-3 แพ้สกอร์ไหนก็ไม่แพ้ต้องแพ้สกอร์ 4-3 มันก็ย้อนกลับไปว่าเฮ้ย นาทีบาป ของนาทีบาป นะครับ 4-3 ที่คุณเคยชนะลิเวอร์พูลมาและผ่านเข้ารอบเอฟเอคัพไปเจอกับคนที่ บางคนก็บอกว่า 4-3 ที่เธอเคยล้อวันนี้มันกลับมาล่อเธอแล้วนะ แต่หนูจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับก่อนหน้านี้โอเคมันอาจจะมีอะไรก็แล้วแต่แต่หนูเคยบอกแล้วเคยย้ำทุกครั้งว่าการเจอกันของ ปีศาจแดงและลิเวอร์พูลนะครับมันคือแดงเดือด คู่นี้มันอยู่เหนือห่วงโซ่อาหารใดๆทั้งสิ้น คู่นี้เจอกันไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นว่าใครจะดีกว่าใครจะเละกว่าใครจะดีหรือไม่ดีใครจะแย่ตัวใครจะเจ็บ มันไม่เคยต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้น หนูเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลกับแฟนแมนยูน่าจะรู้ดีกับคำที่หนูพูดนี้นะครับมันเกิดขึ้นได้เสมอ ก่อนหน้านี้นะครับ แดงเดือดครั้งที่2ของฤดูกาลเป็นแดงเดือดใน FA คัพและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตบหงแดงร่วงนะครับ เส้นทางของการลุ้น4แชมป์เหลือ3แชมป์นะครับและนี่ เป็นอีกหนึ่งเกมแดงเดือดซึ่งเป็นเกมพรีเมียร์ลีก นัดแรกพลพรรคปีศาจแดงนะครับบุกมานะครับยัดเยียดผลเสมอให้กับถิ่นแอนฟิลด์ 0-0 โดยการ อย่างที่หลายๆคนรู้นะครับก็ยิงไม่ได้เลยแม้แต่ประตูเดียวหนูถึงบอกว่า มันถึงเวลาที่นักเตะลิเวอร์พูลจะต้องตบหน้าตัวเองแล้วก็บอก มันไม่มีคำว่าเหนือกว่า หนูพูดย้ำตรงนี้เลยว่ามันไม่มีคำว่าเหนือกว่า ไม่มีคำว่าดีกว่าต่อให้ลิเวอร์พูลจะชนะมา2แมตช์ ต่อให้แมนยูจะทำแต้ม6มา จาก6คะแนนเหลือ1คะแนน2แมตช์ที่ผ่านมามันก็ไม่ได้อยู่เหนือมันก็ไม่ได้อยู่ ในกฎเกณฑ์ที่ว่าเฮ้ยกูจะต้องชนะมึงแน่เข้าใจใช่ไหมฮะ แต่ก่อนหน้านี้ นะครับเหล่าบรรดา พลพรรค ปีศาจแดงนะครับ หรือ Red Army เขาก็จะเอาผลนะฮะ U18 มาล้อลิเวอร์พูลว่าเอ้ยแมนยูชนะ 9-1 นะเว้ย U18 ของแมนยูนะฮะ อยู่ที่1ของตารางลิเวอร์พูลอยู่อันดับ4ของตารางตอนนั้นนะU18 ก็เอามาล้อลิเวอร์พูลว่าเฮ้ยหวังว่าจะได้ผลการแข่งขันแบบชุดเล็กนะ ซึ่งหนูบอกเลยว่า <laughs> มันชุดเล็กกับชุดใหญ่มันคนละคนกันนะมันคนละทีมกันล้อได้แต่หนูลิเวอร์พูลหนูไม่ได้เจ็บปวดหรือไม่ได้รู้สึกอะไรนะ ก็คือ U18 ก็คือ U18 นะครับแต่ชุดใหญ่เรากำลัง อยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ มาพูดถึงเกมการแข่งขันนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้นะครับ สามทุ่มครึ่ง นะครับ ต้องบอกก่อนว่าสภาพทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ย่ำแย่นะครับหลังจากที่เซนเตอร์ตัวหลักเนี่ยเจ็บหมดเลย ทั้งราฟาเอลวารานนะครับมาร์ติเนส เลกซโนมาร์ติเนสนะครับแล้วก็จอห์นนี่อีแวน นะครับ คุณลุงเกษมวิโรจน์นี่ก็ต้องรอเช็คความฟิตนะครับ ตัวผู้เล่นที่หนูคาดว่าน่าจะลงนะครับของทั้งสองทีมนะครับทั้งฝั่งแมนยูก็จะเป็นผู้รักษาประตูนะครับอองเดโอนาน่านะครับ แบ็กซ้ายแบ็กขวานี่น่าจะเป็นดาโลกับวันบิซาก้าก็ต้องลองดูว่าสลับกันนะครับเซนเตอร์นะครับตอนนี้เหลือที่ใช้ได้จริงๆก็คือแฮร์รี่แม็กไวร์กับคัมวาล่า เป็น เขาเรียกอะไรอะ เยาวชน นะครับ กองกลางตัวรับนะฮะสองตัวคาดว่าน่าจะได้ลงคู่กันก็คือแม็กโทมิเน่นะสกอตแม็กโทมิเน่กับคอบบี้ไมนู แผงลุกนะแผงตัวลุก3คนนะครับฝั่งซ้ายน่าจะเป็น กานาโช หรือขวาเป็นกานาโชซ้ายเป็นแรดฟอร์ดนะครับแรดฟอร์ดน่าจะมาคาแรดฟอร์ดน่าจะได้กลับมาลงสนามนะครับ อันโตนี่น่าจะ ได้พักนะในความรู้สึกหนูนะแล้วก็ กองกลางตัวรุกก็จะเป็นบรูโน่แฟร์นันด์นะครับหน้าเป้าเป็นลัสมุตฮอยลุน อันนี้คือการจัดตัวของหนูนะมันอาจจะไม่ได้แม่นเป๊ะอะไรแต่ว่าคาดเดานะครับ ลิเวอร์พูลนะครับโกน่าจะเป็นเควินเคลิเฮอร์นะครับแล้วก็ ตอนเนี้ย แบ็กซ้าย กับเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด พอเปลี่ยนแอนดี้โรเบอร์สัน ล็อบโบครับพอเปลี่ยนล็อบโบลงมาแล้วมันดูหวือหวาแล้วมันก็ทำเกมได้ ดุดัน หนูเชื่อว่าแบ็กซ้ายน่าจะเป็นร็อบโบนะครับแบ็กขวาคล็อปน่าจะเอาโจโกเมสลงมาประกบ มาคัสแรดฟอร์ด นะครับ เซนเตอร์ตรงกลางสองคนน่าจะเป็น อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับกับเวอร์จิลฟานได นะครับแผงกองกลางก็จะน่าจะเป็น วอตารุเอนโดหลังจากที่ได้พักน่าจะกลับมานะครับ วอตารุเอนโดเป็นตัว holding นะครับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไล แผนหน้านะฮะแผงก็เกมรุกก็น่าจะเป็นบางโมนะครับโมเมซาร่านะครับดาวิน นูนเยสและหลุยส์ดีอาร์ นี่คือจากการคาดเดาของหนูนะครับ ก็อยากจะบอกว่าหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยแมนยูจะอุดหนูเชื่อว่าการเล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเอง 70,000 กว่าคนเนี่ย มัน แล้วคือมันพลาดมาแล้ว2แมตช์นะฮะแมตช์นี้หนูว่าแมนยูจะใส่เต็มร้อย นะครับแมนยูจะ ถึงแม้ว่าจะมีน้อยแต่หนูว่าเต็มร้อยทุกคนนะครับเพราะ อย่างที่เห็นนะครับในเกมเอฟเอคัพนะครับปีศาจแดงก็ ไม่ว่าใครจะเล่นตำแหน่งไหนแต่ก็วิ่งสู้ฟัดกันทุกคนเพราะฉะนั้น อย่างเดียวเลยที่หนูอยากจะให้ลิเวอร์พูลไม่ประมาทก็คือการเริ่มต้นเกม นะครับ อย่าเริ่มต้นเกมโดยการแบบเผลอเลอ นะครับเพราะทีมที่คุณเล่นเนี่ยมันไม่ใช่ไบรตัน มันไม่ใช่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด มันคือปีศาจแดง กับเกมเอฟเอคัพที่เสีย4ประตูเราเห็นแล้วว่าแม้แต่วินาทีเดียวที่เรา ไม่มีการ concentrate กับเกมหรือไม่มีสมาธิกับเกมเนี่ย จากการเล่นเกมสวนกลับเร็วของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ มันสามารถ เปลี่ยนเป็นสกอร์ได้เมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นหนูว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยจะสั่งลูกทีมให้เน้น อย่าประมาท นะครับ ก็อย่างที่บอกแหละครับถ้าคุณคิดว่า นะจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก คุณไม่ต้องสนใจอาร์เซนอลไม่ต้องสนใจแมนซีว่าเขาจะชนะหรือจะเสมอชนะเท่าไหร่ช่างแม่ง แต่ลิเวอร์พูลต้องเดินหน้าเก็บ3แต้มทุกนัดที่เจอ เช่นเดียวกันครับหนูเชื่อว่าแมนยูเขาก็ไม่ได้มีหวังลุ้นที่จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในอันดับ4อันดับ5ก็ลิบหลี แต่อย่างน้อย หนูเชื่อว่านักเตะปีศาจแดงทุกคนรวมถึงโค้ชอีริกเทนฮาก มันคือฟางเส้นสุดท้ายที่เขาจะ เซฟเทนฮากไว้ได้ก็คือ หนูเชื่อว่าถ้าวันนี้ แมนยูคาบ้านกับลิเวอร์พูลสมมุตินะหนูสมมุติให้ฟังอีริกเทนฮากอันตราย หนูเชื่อว่า นักเตะผู้เล่นของปีศาจแดงทุกคนก็จะวิ่งสู้ฟัด ก็จะวิ่งเล่นกันแบบเหมือนมีพลังแฝงอะเจอใครไม่รู้แต่เจอกับลิเวอร์พูลกูยอมไม่ได้นี่คือสโลแกนของแมนยูหนูจึงพูดไง เก่งแต่ก็กลัว นะฮะแน่นอนวันนี้ ลูกทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์รวมถึงทุกคนก็ต้องพิสูจน์ให้โลกได้รู้ว่าถ้าคุณอยากจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ประตูด่านนี้คุณต้องผ่านไปให้ได้ ก็ ถ้าถามหนูหนูก็มองว่า ขอไม่ฟันธงแล้วกันนะครับแต่ว่าเกมเนี้ยมันจะอุดมไปด้วย passion นะครับ ทั้ง ความเก็บกดที่แฟนลิเวอร์พูลนะครับ รวมถึงผู้เล่นนะฮะที่พ่ายแพ้ กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาหนูเชื่อว่า ในโลกโซเชียลหรือว่าจะเป็นข้างสนามเราอย่างที่เราเห็นนะว่าเฮ้ย หลายๆคนล้อโมเมดซาร่า หนูว่าตัวผู้เล่นของลิเวอร์พูลก็รับรู้ถึงสภาพตรงนี้ว่าเฮ้ย คำว่าแดงเดือดเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่กว่าทุกๆนัดที่ผ่านมาเพราะนี่คือแดงเดือดครั้งสุดท้ายของเจอร์เก้น คล็อปป์ เพราะฉะนั้น ถ้าหนูเป็นนักเตะของผู้เล่นลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นแอนฟิลด์หรือไม่ว่าจะเป็นโอทราฟฟอร์ด สุดท้ายแล้วมันคือสุดท้ายแล้วแดงเดือดครั้งสุดท้ายของเจอร์เก้น คล็อปป์มันก็ต้องวิ่งถวายหัวแน่นอน แมนยูก็ไม่ได้ยอมง่ายๆที่มันแบบแบะท่าแล้วก็ยิงกันสิยิงเลย ไม่ หนูว่ามันก็จะเต็มไปด้วยเกม ขอให้มันอะ ขอให้มันอะแบบที่เจอกันล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนเนี้ย เราไม่ต้องอ้างแล้วว่าใครเจ็บใครป่วยสุดท้ายแล้วนัดที่แล้วเนี่ยเห็นไหมบรูโน่เล่นเซนเตอร์ อันโตนี่เล่นแบ็กซ้ายยังอัดลิเวอร์พูลได้ 4-3 เพราะฉะนั้น มันอย่างที่หนูบอกแหละมันไม่ต้องไปสนใจแล้วว่าใครจะเจ็บใครไม่เจ็บเรามีหน้าที่ไปแล้วต้องการความ3แต้มนะจากเด็กลิเวอร์พูลก็ต้องทำ แน่นอนปีศาจแดงมีหน้าที่ กูแพ้ใครก็ได้แต่กูห้ามแพ้มึงกูก็ต้องหยุดมึง มันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับเกมการแข่งขันมันน่าจะสนุกนะครับแล้วก็หนูว่า คืนนี้น่าจะเดือดพอสมควร เดือดเลยแหละนะครับแต่อย่างที่บอกว่า ความผิดพลาดนะครับเล็กๆน้อยๆของฝั่งไหนก็แล้วแต่มันอาจจะก่อให้เกิดหายนะของทีมได้ นะครับและที่สำคัญ ผู้เล่นของลิเวอร์พูลต้องละเอียดมากกว่านี้ ต้องรอบคอบมากกว่านี้ นะครับจะไปเล่นแบบเอ้ยกองกลางเขาไม่มีอะไร เซนเตอร์แบ็กเขาเป็นดาวรุ่งไม่ได้ คุณต้องละเอียดนะครับลิเวอร์พูลถ้าคุณอยากจะได้3แต้ม มันต้องทำมากกว่าเดิมอ่ะ ถ้าถามหนูนะมันต้องมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ หวังว่า นะครับ เราจะไม่โดนแบบ U18 นะฮะ 9-1 แมนยูก็มาแล้ว U18 9-1 เจ็บปวด เจ็บปวด หวังว่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดีนะครับอย่างที่บอกครับถ้าคุณต้องการที่จะ เดินหน้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สุดท้ายแล้วเนี่ย มันคือกระดูกชิ้นโตของเรา เป็นอีกหนึ่งแมตช์สำคัญของฤดูกาลนี้เลยนะครับ ถ้าคุณ ชนะปีศาจแดงได้แล้วก็กลับขึ้นไป เป็นจ่าฝูงเหมือนเดิม นะครับ แต่ถ้า นะครับชนะไม่ได้ ทำไม่ได้ ก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่า เราทำเต็มที่กันหรือยัง ขอแค่อย่างเดียววันนี้อย่าประมาทอย่าเลินเล่ออย่าประมาทคู่ต่อสู้เพราะคนที่คุณแข่งด้วยมันคือปีศาจแดง มันคือหนามยอกอกมันคือหอกข้างแคร่ที่สามารถสร้างความเจ็บช้ำ ความระบมหัวใจให้คุณได้ตลอดเวลา แน่นอน ยามแมนยูลุ่งๆเราก็เป็นหอกข้างแคร่แล้วก็เป็นหนามยอกอกเขา แล้วตอนนี้ ด้วยสถานการณ์ของทีมด้วยสถานการณ์ของการลุ้นแชมป์เนี่ยเราก็ต้องบอกว่า เรามีลุ้นแชมป์มากกว่าเขาเพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นหนามยอกอก เราเช่นกันเพราะฉะนั้นอย่าประมาทแม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่ได้ขอให้ทุกนักเตะทุกคนนะครับ มีสมาธิกับเกมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะครับหนูไปเชียร์ที่ตลาดอะไรสักอย่างไม่รู้จำไม่ได้นะฮะหนูเคยลงไปแล้วไปเจอกันนะฮะปีศาจแดงคือแจ็คแฟนฉันนะครับลิเวอร์พูลคือหนูเองนะครับแล้วไปเจอกัน วันนี้สัญญาว่าในร่างกายหนูจะไม่มีโลโก้ของหงแดงติดไปเลยนะฮะครั้งที่แล้วแอบใส่รองเท้าลิเวอร์พูลไป เอาซะจนได้ ครั้งนี้สัญญาว่าหนูจะไม่ใส่อะไรเกี่ยวกับลิเวอร์พูลไปเลยนะครับไม่เอาจริงๆ นะแล้วหวังว่าเราจะได้ผลการแข่งขันที่ดีนะครับ3 แต้มเท่านั้น ไม่ว่าเขาจะให้หรือไม่ให้บีบคอเอาแม่งมาเอามา บีบเอามาเข้าใจไหม ลิเวอร์พูล สู้เว้ย เขาเยือนชนะ แมนซิตี้ชนะคริสตัลพาเลซ อาร์เซนอลเยือนชนะ ไบรตัน ลิเวอร์พูลเยือน เหมยมาเลยมาเลยต้องเอาละนะต้องเอาละนะสู้กันเจอกัน <laughs> เจอกันแดงเดือดครั้งสุดท้ายของเจอร์เก้น คล็อปป์ดูที่มันจะมันแค่ไหนแล้วเจอกัน ทบต้นทบดอกบอกเลย โรคจิต